เสียงปรบมือให้กับทนายคารมพลพรกลางครับพี่น้องครับ ทนายใจกล้า ของประชาธิปไตยเรา
ครับ พี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณพี่รังสีเสรีชัยนะครับที่ให้โอกาสพี่สมหวังด้วยขึ้นมาทักทายพี่น้อง ทนายคารมครับคน ร้อยเอ็ดคนอีสานแล้วก็คนที่รักประชาธิปไตยเหมือนพี่น้องครับ ผม ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเพื่อแบ่งปันแต่ว่าถ้าไม่มีส่วนร่วม ในเวลาที่สถานการณ์คับขันในเวลาที่บ้านเมืองมันวิกฤตนะครับก็ดูจะเสียโอกาสผมเห็นใจพี่น้องที่มานั่งอยู่ในเวทีของถนนอักษะพี่น้องครับท่านร้อนท่านต้องแฉะกับฝนที่มันตกลงมาแต่วันนี้ต้องยืนยันว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องครับที่เราจะต้องปกป้องระบอบประชาธิปไตย ในฐานะที่เป็นทนายความของนปชมาตั้งแต่ปีห้าสิบเอ็ด ปีนี้เป็นปีที่หกแล้วครับ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า คุณสุเทพนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับได้เป็นตัวแทนของกลุ่มอำมาตย์ได้เป็นตัวแทนของคนที่ไม่รักประชาธิปไตย แล้วก็ผมก็สังหรณ์ใจครับว่าเดือนนี้แหละครับหรือสัปดาห์หน้าจะต้องเป็นการจบชีวิตของคุณสุเทพค่อนข้างแน่นอนครับพวกเราต้องช่วยกัน พี่น้องครับ ผมว่าความทั้งทั้งคดีที่อริสมันพงษ์เรืองรองเป็นจำเลยอยู่ที่ศาลพัทยา เป็นทนายความของ คุณจตุพรคุณณัฐวุฒิคุณนิสิต ที่ศาลอาญาในคดีก่อการร้าย วันก่อนปีก่อนปีห้าสามเขาบอกว่าเรานี่เป็นผู้ก่อการร้ายเรานี่เผาบ้านเผาเมืองเรานี่เป็นคนที่ไม่จงรักภักดีวันนี้สิ่งที่คนเสื้อแดงได้กระทำมันไม่ใช่มันถูกลบล้างด้วยการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณหมดแล้วครับ เพราะเหตุว่าเพราะเหตุว่า ตั้งแต่ผมเกิดมาจนอายุป่านนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับห้าสิบแล้ว ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่ใช่ทหาร แต่สามารถที่จะยึดสถานีโทรทัศน์ สามารถจะยึดกระทรวงทบวงกรมสามารถที่จะยึดศูนย์ราชการซึ่งเป็นที่ทำการของหน่วยราชการที่สำคัญในกรุงเทพสามารถที่จะมีกองกำลังเดินเพ่นพ่านทั่วกรุงเทพ ยกเว้นทหารทำไม่ได้แต่วันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณทำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คำถามมีว่า อยากจะบอกพี่น้องในฐานะที่เป็นทนายความและสู้คดีนี้มาตลอดเวลา ตอนที่พวกคุณจตุพรถูกฟ้อง ถูกกล่าวหาว่าก่อการร้ายเผาราชประสงค์อ้างว่ามีกองกำลังชายชุดดำเป็นตัวช่วยตอนที่อยู่ราชประสงค์ แต่วันนี้ครับสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เลยเพราะเหตุว่า ถ้าท่านจะดูอย่างไอ้โล้นอิสระ รายการผ่าหมากผมก็เรียกไอ้อันทะอิสระนะครับอันทะอิสระ อันนี้มันชัดเจน ชัดเจนตรงไหนครับ ชัดเจนตรงที่ว่า เวลาทำผิดมันก็บอกว่าเอาเงินค่ารักษาไป คนของมันทำร้ายนายทหารพันเอกวิทยวัฒน์วัฒนางกูล เวลาตำรวจเขายิงแก๊สน้ำตาใส่ คนที่บุกรุกสอรส ตำรวจนะครับต้องไปกราบขอขมามันมันเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่าครับพี่น้องครับเจ็บช้ำน้ำใจไหมครับ ผม คนหนึ่งที่รักตำรวจไม่ใช่ว่าชีวิตอกหักจบรามคำแหงแล้วเป็นตำรวจไม่ได้นะครับแต่ตำรวจ เป็นองค์กรเดียวครับ ที่ยัง ไว้ใจที่ยังพอ ถือได้ว่าเป็นกองกำลังที่น่าจะอยู่กับประชาชนพวกเราให้กำลังใจตำรวจด้วยครับ แต่ว่าก็ไม่ทุกคน ผมทราบมาว่าผู้นำสูงสุดของตำรวจเนี่ยอดุลแสงสิงแก้ว ช่วงหลังนี่นะครับ ต้องสื่อสารไปยัง คนที่เป็นนายตำรวจที่เก่งคนอีสานด้วยนะครับได้ข่าวว่าถ้าไม่น่าจะเป็นคนนครพนม ช่วงหลังถ้าเป็นมวยนี่คายฟันยางนะครับอดุลแสงสิงแก้วคายฟันยางแล้วไม่ค่อยสู้แล้วครับ เพราะเหตุว่าเมียอดุลกับแม่ยายอดุลสีเหลืองครับพี่น้องสีเหลือง ผมนะครับอายุน้อยกว่าคุณอดุล ผมเตือนนะครับที่เตือนนี้เพราะเหตุเพราะพูดด้วยเหตุผล อย่าลืมนะครับว่าเส้นทางประชาธิปไตยมันยาวประเทศไทยต้องไปอีกไกล วันนี้ตำรวจ มาสลายการมาดูแลการชุมนุมเวลาเขาอยู่กับเสื้อแดงเดินรอบถนนอักษะเขามีความเป็นมิตรกับเสื้อแดงแต่เวลาตำรวจไปดูพวกกปปสมันทั้งดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามนี่มันต่างจากผู้ชุมนุมที่เป็นคนเสื้อแดงกับพี่น้องต่างกันมาก จึงเตือนไปยังผบตร เตือนไปยังผู้นำสูงสุดของตำรวจว่าจับทิศทางให้ดีไม่งั้นชีวิตบั้นปลายหลังเกษียณแล้วจะไม่มีความสุขพี่น้องครับ อยากจะเรียนว่าวันนี้ เรามีนายกอยู่ดีๆ เรามีนายกอยู่แค่เมื่อไม่กี่วันวันนี้ไม่ไม่มีนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้ว แต่ท่านอย่าเสียใจนะครับเราเคยเสียนายกที่ดีที่สุด เขาบอกว่าประเทศไทยไม่รู้ตั้งมาเอาถือว่าตั้งรัตนโกสินทร์ นายกที่ดีที่สุดชื่อทักษิณชินวัตรถูกไหมครับพี่น้องเอาปรบมือหน่อยถ้าใช่ นายกทักษิณก็ต้องมีอันเป็นไป จากขบวนการอำมาตย์ จากขบวนการอำมาตย์ที่หนึ่งใส่ความว่าทุจริตคอร์รัปชัน จากขบวนการอำมาตย์ใส่ความว่านายกทักษิณไม่จงรักภักดี สุดท้าย มั่วไปมั่วมาบอกว่าวันนั้นพี่น้องสองกลุ่มจะตีกันยึดอำนาจจะเลยครับพี่น้องในปีสี่เก้า ยึดอำนาจ ผลปรากฏว่า ยึดอำนาจนายกทักษิณ ตั้งแต่สี่เก้าถึงวันนี้ปรากฏว่าชื่อนายกทักษิณ ยังถูกจดจำทั้งในประเทศและต่างประเทศและกับพี่น้องด้วย คนต่อมาพี่น้องคนต่อมาที่ถือว่าเป็นนายกประชาธิปไตยคือท่านสมัครทุนสุนทรเวชสุดท้ายก็ถูกอำนาจตุลาการโดยศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าทำกับข้าวออกทีวีพ้นตำแหน่งไปครับพี่น้องพ้นตำแหน่งไป มานายกสมชายช่วงนั้น เป็นนายกคนเดียวครับที่ไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาลคือนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับพี่น้องครับ แล้วล่าสุดนะครับมาเว้นช่วงให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกสุดท้ายก็มีนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งท่านทุกท่านยังรักอยู่ ผมกำลัง ผมกำลังอธิบายอะไรครับกำลังบอกว่า วันนี้เราจะสูญเสียนายกกี่คนก็แล้วแต่ เราจะเสียดายคนที่ยังกลับเมืองไทยไม่ได้เลยเราจะเสียดายคนที่มีความเก่งในระบบต่างๆในเรื่องขนส่ง ขนส่งฐานะอย่างนายกสมัครสุนทรเวชแต่วันนี้พี่น้อง ผมให้กำลังใจทั้งผมและพี่น้องว่าสุดท้ายหน้ากากของอำมาตย์ก็ถูกเปิดออกมาโดยสุเทพเทือกสุบรรณแน่นอนครับพี่น้อง มันจึงเป็นการคุ้มค่าที่สุด ที่สุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งบอกว่าเป็นคนที่จะมาปฏิรูปประเทศไทย บอกว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงรังเกียจนักการเมืองทั้งที่นายสุเทพคืออดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์อดีตผู้อำนวยการสอชนะครับพี่น้องซึ่งเป็นคนที่สั่งสลายการชุมนุมในปีห้าสามพี่น้องครับ เหตุผลที่ต้องเท้าความเพราะเหตุว่า คนอย่างสุเทพ จะมาปฏิรูปประเทศไทยได้ยังไง ทั้งที่ตลอดชีวิตนักการเมือง ไม่เคยคิดไม่เคยทำเป็นนักการเมืองมาร่วมสามสิบปีเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ สิ่งที่ปรากฏอยู่วันนี้ เขาเหลืออย่างเดียวครับคือ เมื่อใช้ขบวนการยุติธรรมไล่นายกยิ่งลักษณ์ออกไปแล้ว วันนี้ก็ภาวนาว่าทหาร ท่านก็อย่าออกมาคุณประยุทธ์จะเกษียณอายุอยู่แล้วท่านก็อยู่ในตำแหน่งจนเกษียณวันนี้ขบวนการที่จะพยุงประชาธิปไตย รักษาประชาธิปไตยคือคนเสื้อแดงและคนไทยที่รักประชาธิปไตย สุดท้ายนะครับเราจะได้แบ่งปันคนอื่น เรียนพี่น้องด้วยความเคารพว่า เรามาช่วยกัน ผมยืนยันครับเสื้อแดงนี้จงรักภักดี เสื้อแดง เคารพสถาบันแต่ว่าวันนี้นะครับ ในประโยคสุดท้ายเราสงสัยเหลือเกินว่า วุฒิสภา ซึ่งใน คราวที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร หน้าที่ของวุฒิสภาตามมาตรามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองของรัฐธรรมนูญเนี่ย เขามีหน้าที่อยู่ สามสี่ อย่าง วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามผมพูดวงเล็บเดียว วุฒิสภามีหน้าที่ให้ความเห็นชอบในการ ให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับผู้สำเร็จราชการแทน พี่น้องสงสัยไหมครับ ทำไมวุฒิสภาชุดนี้ ดึงดันเหลือเกินอยากเป็น มีประธานวุฒิสภาตัวจริงแบบสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย เราสงสัยเหลือเกินว่าคนที่กำลังก้าวล่วงพระราชอำนาจ คนที่กำลังเคยบอกว่าพวกที่บอกว่าเสื้อแดงเป็นพวกที่ไม่เคารพสถาบันแท้จริงแล้วคนที่จะล้มสถาบันคือสุเทพกับพวกครับพี่น้องพวกเราต้องช่วยกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ขอเสียงแห่งกำลังใจให้กับทนายคารม พลพรกลางครับ